วันนี้ค่ะเราเนี่ยก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่า สาวๆเจ็ดประเภทที่หนุ่มเนี่ยหวาดหวั่นเฮ้ยมันหวาดหวั่นยังไงอ่ะมันประเภทไหนอย่างแรกเลยก็คืออย่างที่ทุกคนเป็นในปัจจุบันคือบ้าแฟชั่น บ้าแฟชั่น แฟชั่นเนี่ยเขาไปกันถึงไหนไม่ต้องไปเปิดหนังสือแฟชั่นให้เมื่อยเลยนะคะดูที่การแต่งตัวของสาวประเภทนี้แหละเจ้าหล่อนเนี่ยจะไม่มีวันยอมล้าหลังใครแม้แต่เสี้ยวเดียวนะจึงจะเออเขาเรียกว่าจึงจะอดข้าวอดน้ำเพื่อเก็บเงินเอาไปซื้อเครื่องแต่งตัวก็ยอมขอให้ได้สวยไว้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังเจ็ดสาว เจ็ดประเภทที่หนุ่มๆหวาดหวั่นอย่างนะคะหวาดหวั่นนะข้อที่สองค่ะ ประเภทฝันถึงเจ้าชายอย่าข้อนี้ไม่อยากอ่านเลยตัวเอง <laughs> สาวประเภทนี้คล้ายกับซินเดอเรลล่า ที่รอคอยเจ้าชายมาช่วยฉุดให้พ้นจากปัญหา มีผู้ชายอยู่ใกล้ตัวหล่อนเนี่ยจะเหมือนกับคนปัญญาอ่อนน่ะก็คือทำอะไรไม่ได้แม้แต่เปิดกระป๋องด้วยเครื่องเปิดกระป๋องง่ายๆก็ยังทำไม่เป็นต้องให้เขาเนี่ยยื่นมือเข้ามาแล้วหนุ่มคนไหนจะทนได้ล่ะอยากรู้นักข้อสามค่ะ ประเภทที่ไม่ยอมเขาเรียกว่า พรากจัญญาอย่างไรล่ะเป็นคนที่บูชาตัวเองและก็เคร่งครัดเกี่ยวกับศีลธรรมจรรยาจะไม่มีความสุขนะคะเพราะว่าความรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองตลอดเวลาพลอยทำให้หนุ่มคู่ดวงเนี่ยเขาเรียกว่าหนุ่มคู่ควงเออไม่สบายใจไปด้วยข้อที่สี่ค่ะคือประเภทเกี่ยวกับว่าเรื่องเซ็กได้สบายปากเลย ประเภทว่านี่ฝรั่งเขาเรียกว่าเซ็กซี่ไซเรน ก็คือเห็นก็รู้ว่าเป็นคนที่ชอบเรื่องพันนั้นแต่แต่งเนื้อแต่งตัวซะโอ้โห สเวอร์สวาแบบ เขาเรียกว่าไงดีวะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะแบบชวกชวากอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ายังยวนใจพูดจา สับปดนดูดูก็เป็นสาวในฝั่งผู้ชายอยู่หรอกเพราะว่าพูดจากันรู้เรื่องเร็วดี แต่ไม่เป็นงานสินะคะเพราะว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหล่อนเนี่ยก็จะขืน แข็งหรือ ชาเย็นเรียกว่าลอยผู้ชายคึกเล่นเท่านั้นแหละ นะคะข้อที่หกประเภทเอาแน่ไม่ได้ยังไงล่ะเออก็อย่างเช่นแบบว่าเพราะว่าหล่อนเนี่ยเป็นสาวสังคมไงชอบสังสรรค์ไปทั่วเลยชอบรู้จักคนโน้นคนนี้แสวงหาแสงสีให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาดูผิวพรรณหล่อนเนี่ยเป็นเออเขาเรียกว่าเครื่องปรุงรสชาติได้อย่างดี แต่ก็ ชั่ว แต่ก็ช่วงเวลา เออเขาเรียกว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่นานหน้ากากของหล่อนเนี่ยก็จะหลุดออกมา เผยให้เห็นสภาพที่แท้จริงของการเป็นคนที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวรักเดี๋ยวไม่รัก ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วคือ ประเภทไม่ยอมออกความเห็น เรียกได้ว่าหล่อนเนี่ย มีอาการที่เป็นช้างเท้าหลังเต็มที่เลย แฟนว่าไงฉันก็ว่างั้น หลีกเลี่ยงหรือไม่ยอมออกความคิดเห็นของตนเลย ผู้ชายส่วนมากจะไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากอยู่ใน เจ็ดสาวดังที่กล่าวมานี้ก็ใส่เกียร์ เดินหน้าหรือว่าถอยหลังแล้วแต่สะดวกไปให้ไกล เท่าที่จะไกลได้เลยค่ะ